เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Mazda ยอดขายโตขึ้น หลังจากปรับลดราคาเป็นแสน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาชม ยอดขายรถกระบะในบ้านเราสำหรับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ หนึ่ง แน่นอนครับ ยังคงเป็นรถกระบะยอดนิยมเหมือนเดิม นั่นคือ Isuzu D-Max ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คัน ลดลงจากเดือนที่แล้ว สองร้อยเก้าสิบแปด คัน ยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนสิงหาคม จะมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คัน ด้วยการออกแบบที่ถูกใจวัยรุ่น รวมไปถึงการแบ่งรุ่นย่อย ที่สามารถครอบคลุมผู้บริโภคได้ทุกกลุ่ม ทำให้ Isuzu D-Max จึงเป็นที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง Toyota Hilux Revo ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คัน โดยเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว สองร้อยห้า คัน ยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนสิงหาคม จะมียอดขายอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คัน การปรับรุ่นพิเศษ เพิ่มออปชันต่างๆเข้ามา ทำให้ยอดขายในเดือนนี้เพิ่มขึ้น และหลายคนก็เฝ้ารอ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ ว่าจะออกแบบได้ถูกใจคนไทยมากน้อยเพียงใด รวมไปถึงออปชันต่างๆ ก็คงจะให้มาแบบจัดเต็ม อันดับที่ สาม Ford Ranger ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว หกร้อยสิบ คัน รวมยอดตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนสิงหาคม จะมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบเก้า คัน จากการเริ่มทยอยส่งมอบรถกระบะ Ford Ranger รุ่นใหม่ การตอบรับที่ดีสำหรับลูกค้า ทำให้ยอดขายในเดือนนี้เพิ่มขึ้น ด้วยการจัดออปชั่นต่างๆ ทั้งภายนอกและภายใน สำหรับรุ่นที่ได้รับความนิยมจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น Wildtrak อันดับที่ สี่ Mitsubishi Triton ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วจะอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง คัน ยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคม มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน สำหรับ Mitsubishi Triton แล้ว ในต่างประเทศยังอยู่ในช่วงการวิ่งทดสอบ ด้วยการออกแบบแล้ว สื่อต่างประเทศได้คาดการณ์ว่า Mitsubishi Triton ใหม่ จะมาพร้อมกับขุมพลังปลั๊กอินไฮบริด แต่ในบ้านเราคงต้องรอดูกันต่อไปครับว่า การออกแบบทั้งภายนอกและภายใน รวมไปถึงเครื่องยนต์ จะออกแบบมาสู้กับเจ้าตลาดได้หรือไม่ อันดับที่ ห้า Nissan Navara ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ คัน ลดลงจากเดือนที่แล้ว ห้าสิบเอ็ด คัน ยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัน อันดับที่ หก Mazda บี ที ห้าสิบ ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ คัน และอันดับที่ เจ็ด เอ็ม จี Extender ยอดขายในเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว ห้า คัน ยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคม มียอดขายอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสี่ คัน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับยอดขายรถกระบะในบ้านเรา ปีหน้าการแข่งขันคงดุเดือดมากยิ่งขึ้นแน่นอน กับการเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ รวมไปถึงรุ่นพิเศษหลายๆค่าย สำหรับเพื่อนๆแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ